นี่แกเป็นใคร
ก่อนที่จะถามชื่อคนอื่นน่ะช่วยบอกชื่อเกมมาก่อนสิ
ฉันมีชื่อว่าลัก และแกล่ะชื่ออะไร
ส่วนฉันมีชื่อว่าเซน
แกใช่เซนปีศาจเทพหรือเปล่านะ
ถ้าใช่แล้วแล้วมันจะทำไมล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ฉันก็ต้องฆ่าแกนะสิ
งั้นก็เข้ามาได้เลย
งั้นฉันจะฆ่าแกเร็วๆ
งั้นก็เข้ามาได้เลย
เออแข็งแกร่งมาก สมแล้วที่เป็นเซนปีศาจเทพนะ
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครกัน ชิเก่งๆมากเลย บาดแผลที่ได้รับก็สาหัสเอาเรื่อง ถึงแม้จะไม่ถึงกับตายก็ตาม ชิ เฮ้ย
จบ
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอบคุณจริงนะครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ นี่แหละครับ บ๊ายบาย